สวัสดีครับพี่น้องครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นตัวนำเสนอตัวสุดหล่อเลยครับ เป็นตัวของ Rocco นะครับพี่น้อง ที่สุดของกระบะของโตโยต้านะครับ ตัว Rocco นี้จะเป็นตัวแต่งนะครับตัวแต่ง ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 สีแดงครับสวยครับพี่น้องครับ4ประตูราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณล้านกับอีก 96,000 พี่น้องถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มไปอีก10,000นะพี่น้องเด้อ เรามาดูความสวยของเขานะครับ ตัว Rocco ตัวนี้ครับสุดๆเลยครับของ ตัวในรุ่นของกระบะนะครับมาดูโซนข้างหน้าพี่น้องครับ สำหรับคนที่ มักรถแต่งในเชิงสไตล์แบบ แต่งรอนะครับนี่ครับอันนี้คือเขาแต่งมาจากโรงงานเลยครับพี่น้อง มาจากโรงงานนะครับ Rocco ครับผม โซนข้างหน้านะครับ เบื้องด้านข้างฝั่งนี้ครับผม สุดยอดเลยครับพี่น้องครับผม ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะพี่น้องเนาะนะครับขอบล้ออยู่เป็นขอบ18นะพี่น้อง มีซุ้มล้อให้พร้อมนะครับข้างหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าจะเป็นสีดำพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง Rocco จะไม่มีเกียร์กระปุกเด้อนะครับจะเป็นออโต้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเขาครับผมตัวหนังสือสีขาวอยู่ขอบล้อเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นขอบ18ครับผมไล่สวยนะพี่น้องเด้อ ดูรอบข้างครับ ผู้ใดที่มองหา4ประตูอยู่ปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ประมาณล้านกับอีก 96,000 พี่น้อง เดี๋ยวครับฟังนี่จะมี ตัวนี้ใช่ไหมครับ กล้องนะครับกล้องหน้าตัวนี้น่าจะเป็น กล้องในการเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ จับตัวรถข้างหน้านะครับเป็นเตือนก่อนการชนได้ด้วยพี่น้อง เบื้องด้านข้างนะครับ อย่างพี่น้องเห็นครับผมกระจกมองข้างจะมีกล้อง360 องศาพี่น้องมองเห็นรอบคันนะพี่น้อง เวลาเขาซองน้อยๆอย่างเงี้ยถอยจอดอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็จะเห็นนะครับ รอบทิศทางเลย อันนี้อาจจะ เบื้องทางข้างพี่น้องครับ ครับ สวยครับมีโลบาหลังด้วย สัญลักษณ์ Rocco ครับ ดูโซนทางหลังครับ เป็นไงครับ ทั้งกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่ประมาณ4ตัวพี่น้อง4ตัวนะครับเดี๋ยวพ่อไปเบิ้งครับ นี่ครับ 1 2 3 4นะครับพี่น้อง เวลาเขาถอยจอดแล้วอยู่ด้วยความปลอดภัยของเขานะครับมันจะ safety ถอยมากก็เจอสิ่งกีดขวางมันก็จะฮ้องเตือนนะครับ นะครับ อันนี้จะมี กระบะมาจากโรงงานนะพี่น้อง เนี่ย กระบะมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม เขาเจาะมาแล้วครับ เรามาดูด้านข้างครับความละเอียดของเขาเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งเป็นสีเทานะครับ สวยมากพี่น้องครับผม เบิ้งส้น ผู้โดยสารครับ นี่ครับจะมีไฟเห็นไหมครับ ไฟตัดสีน้ำเงินนะครับตัดข้างประตู นี่นะครับบอลหนัง ครับเขียวแก้ว อันนี้ก็จะเป็นพักแขนนะครับ มีแอร์ด้วยพี่น้องครับผมมีแอร์น้ำครับแอร์หลังครับ ใช้ได้ครับผมตรงจับข้างๆนี้ก็จะมีช่วยผ่อนแรงขึ้นไปนะครับเวลาเขาจะขึ้นเขากันดึงขึ้น เนาะ ใช้ได้ครับ เพดานจะเป็นสีดำเด้อท่นดำครับผม ท่นดำข้างในครับ ไปดูโซนข้างหน้ากันครับผม ประตูก็จะมีเนี่ยครับ เวลาเราจะล็อกประตูเราก็นี่เลยกดตรงนี้นะครับ กดล็อกคลายล็อกนะครับ โอเคเลยครับ เห็นว่ามีลำโพงอยู่ฝั่งซ้ายมือโอ้ยฝั่งข้างประตูครับแม่น ไฟฟ้าครับผมพี่น้องปรับไฟฟ้า ครับผม ระบบส่วนมากก็จะเยอะอยู่นะครับ เยอะเยอะเยอะครับผม Push Start นะครับ หน้าจอ multifunction ต่างๆ จอ touch screen ครับพี่น้อง มีโหมด power โหมด eco mode นะครับ ช่วงล่างของมันช่วงที่ครับช่องแอร์มันช่วงล่างครับช่องแอร์ก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับกระบะตัวนี้นะครับเป็น ที่สุดของ ตัวของ Revo แล้วครับมันจะเป็นตัวแต่งนะครับ Rocco ก็จะมี เป็นออโต้อย่างเดียวนะครับ มีเครื่องยนต์ 2.4 เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง โซนข้างหน้า หน้าเต็มๆของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีแดงพี่น้องสวยนะครับ Rocco นะครับ Rocco จะมีอยู่4สีนะครับแดง ดำขาวมุกแล้วก็ เขียวครับเขียวขีมาเนี่ยครับ ครับ นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจรถกระบะนะครับ ของ รีโวนะครับซึ่งเป็นตัวแต่งนะครับตัวนี้เลยครับสุดยอดแล้วครับ ค่าตัวอยู่ที่ล้านกับอีก96,000พี่น้องครับผมถ้าชอบก็นะครับทักมาได้นะครับผมมียังสงสัยก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ มือนี้เอาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับถ้ามีรุ่นใด ที่จะลงอีกเดี๋ยวผมจะเอาลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ